ขณะนี้สภานิติบัญญัติแห่งชาติอยู่ระหว่างการประชุมเพื่อเสนอและลงมติเลือกบุคคลเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 29 โดยนายตวงอันทชัยเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีต่อที่ประชุมและลงมติแบบขานชื่อเป็นรายบุคคลมีผู้ลงชื่อร่วมประชุม 194 คนจาก 197 คน ด้านประธานสนช.เผยพร้อมนำชื่อนายกรัฐมนตรีคนใหม่ขึ้นทูลเกล้าภายในวันนี้ เหตุสองคนร้ายจี้ชิงเงินสด 210,000 บาทแบงค์ไทยพาณิชย์สาขาพระราม 2 เจ้าหน้าที่จับกลุ่มได้แล้วคือนายสราวุธบุญยังและนายวุฒิชัยจันทิมาที่ห้องพักไม่มีเลขที่ปทุมธานีพร้อมอาวุธปืนขนาด.38 1 กระบอกและเงินสดของกลางขณะนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบ องค์การบินไอซ์แลนด์เตือนเถ้าถ่านและควันที่เกิดจากการปะทุของภูเขาไฟบาดาบุนกาอาจต้องปิดน่านฟ้าชั่วคราวส่งผลต่อเที่ยวบินเหมือนปี 2010 ที่ยกเลิกเที่ยวบินกว่า 100,000 เที่ยวขณะที่ทางการอพยพประชาชนและนักท่องเที่ยวที่อยู่ใกล้เคียงภูเขาไฟแล้ว